คนอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆกุฏิน่ะ เลขสิออกสี่หนึ่ง ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันทางออกเดี๋ยวนี้เขาปิดแล้วนะ
อืม
อ่าคิดได้คิดดีจังนะเขาไปเติมน้ำมันเขาว่าอาจารย์นั่นคุ้มคุ้มเคยเขียนให้นะเขียนนั้นเขียนนั้นนะเขาก็เขียนสี่หนึ่งนั่นล่ะ
อืม อืม
โอ้ยคันเราคันเราซื้อ ได้เป็นล้านเท่าไหร่จังนั้นสนุกเขาสิซื้ออยู่ซะ
อืมอืม
ได้ ได้ได้อยู่ดอกเบิ่งส่งนะเขาเราสิได้อยู่
ค่ะ
ว่าไปงวดสองว่า อันนั้น ในอันเมียเมียเราเป็นคนรวยเนาะเมียเรา ไปได้ผัวอยู่ต่างประเทศผัวเราตายไปนี่นะ แล้วเราเราละกินมรดกตัวนั้นไปนี่นะ
อืม
อ่าเขาทนายทนายเขาว่าให้เบิดเด้เขาให้เท่าละหน่อยเขาให้เขาให้เดือนละสองสามหมื่น
อืม
ทนายส่ง เงินเข้าบัญชีให้นะ
ตอนที่ปู่อั่นขึ้นพญาเอ่อปู่พญานาคว่าเฝ้าปู่อยู่นี่เด้เพิ่นอยากแล้วอยากหยังจังซี้นะปู่ มาขึ้นอยู่ตรงหน้าพระประธานนี่ให้เห็นจั่งใดก็ค่ะ เว้าสู่ฟังใหม่แหน่
โอ้สีขาวๆเป็นคนสีขาวๆ
อือ อืม
เป็นรูปร่างขาวๆอันนั้นบ่นุ่งผ้าหรอก
อืม
รูปร่างขาวๆสูงๆหั่นนะ
อืม
อ่าย่างย่างอันนั้น อ่าสิลงมาทางนี้ล่ะลงมาทางด้านนี้ล่ะคอยคอยอันนั้นห้องใส่บอกเลขแน่
อืมอืม
เสยสินะ
อืม
วันนี้เขาว่าสั่งสาระสนะปุ๊บเลยเขียนให้ข่อยสี่หนึ่งนั่นน่ะ
อืมให้ว่าเขียนใส่มือให้เลย
เขียนใส่มือให้เลยสี่หนึ่ง
อืม
เลยบอกยี่เซียนเลยเซียนกันเลยถือกันอยู่
อืม
สองสองหมื่น
ไม่สิบ่แม่นองค์เดียวกันนี่บ่ที่ข้ามสิไปข้ามไปอยู่ลานถ้ำหั่นก็สิองค์นี้เด้องค์ขาวเด้
คนว่านี่อาจสิแม่นนี่อาจสิแม่นเอาของเขาเนี่ย
เอ่อปู่ขาว ปู่ขาวนาคราชเด้ว่ะเพราะว่าครู
เออเสียเขียนชื่อให้เพิ่นเนี่ย
เออปู่ขาวนาคราชเด้
อาจสิเป็นไปได้
ค่ะเพราะว่าเพิ่นนั่น
เออ
สิขึ้นไปอยากไปสวดมนต์นำแม่ชีอยู่เพิ่นก็ว่าปู่ขาวเพิ่นอยากขึ้นไปจากน้ำหนองแค้นปู่จากหนองแคนเฮาเพราะว่า
โอ้ โอ อาจสิแม่นอาจสิแม่น
เพราะว่าลัดไปนี่ก็เป็นลานถ้ำเลยเนาะเพิ่นอาจสิเที่ยวโซนนี่เป็นโซนของเพิ่นนะปู่
แม่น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  ชนชนของเพิ่นล่ะเนี่ย
เออโซนปู่ขาวนาคราชเนาะ
เป็นชนของเพิ่น ภูเขานาคราชเขาเอ้าเขาก็ว่าสิตั้งชื่อให้เพิ่นคือเจ้าเจ้าก็คือคำว่าแม่นใช่ไหม
เออแม่นบ่ปู่
เขาว่าสิเฮ็ดรูปให้เพิ่นแล้วเซ็นใส่ภูเขา
อ่า
นาคราชนั่นล่ะ
ค่ะ ปู่ขาวนาคราชเนาะปู่เนาะ
เออแม่นอยู่นะ อืม
ให้ว่าอันมื้อเพิ่นนั่นขึ้นมาหน้าพระประธานนี่ มีความรู้สึกจั่งใดที่ปู่เห็นเพิ่น
เออ ข้อยข้อยก็ว่ามันนั่นนั่นอันฤาษีหั่นน่ะ
เออว่าคือคล้ายๆกับฤาษีเนาะเพราะว่าเพิ่นห่มขาวอ๋อ
คล้ายๆกับฤาษีหั่นน่ะอ่าคล้ายๆนั่นห่มขาวคือคนนั่นบ่นุ่งผ้านี่นะ
อ๋อแต่ว่าใส่ใส่ใส่โจงกระเบนจั่งซี้บ่ปู่ใส่ใส่ผ้า
ลักษณะนี่ล่ะ
ใส่ผ้าขาวซื่อๆ
อ่าใส่ผ้าขาวคนใส่ผ้าขาวสิแม่นปลาโตก็บ่แม่นน่ะ
อ๋อ
สุดๆขาวๆน่ะ
อ๋อ
เขาก็ห้องห้องใส่บอกเลขแนวเสือๆสินะคันว่าสั่งสลักษณะก็ปั๊บเขียนปุ๊บเลยนะ
โอ้เว้าเว้าปุ๊บเขียนเลยแม่นบ่
เขียนนั่นงอกมาว่าสั่งสลักษณะงอกมาปุ๊บเขียนปุ๊บเลย
เออเขียนใส่กระดาษหรือเขียนใส่มือปู่
เขียนใส่มือเลยน่ะเขียนใส่มือเออเจ้าเอาสอมาใส่เขียนใส่ปุ๊บเลยสี่หนึ่ง
เขียนใส่มือให้เลยอืม ค่ะสิอันบัดนี้ตอนอันสี่หนึ่งนี่เนาะ
เออ สี่หนึ่งตอนสี่หนึ่งมันก่อนพุ่นล่ะก่อน
หัวแต่ว่าก็มาแฮงแท้เด้ งวดนี้ก็งวดนี้มาแฮงเด้สี่หนึ่ง
ว่า
เลขครูบาฟังลาวก็สี่หนึ่งเด้
โอ
อ่าบ่แน่แล้วอาจสิออกงวดนี้ก็ได้ปู่บัดนี้อันแปดแปดสามแปดเด้ได้มาจั่งใดแปดสามแปด
้ บ่แน่บ่แน่บ่แน่ แปดสามแปดมันนั่นอยู่อยู่คอ
อยู่คอ
มันมันอยู่คออันนั้น
คอปู่หรือคอพญานาค
คอคออันคอคนธรรมดานี่นะ
คอคนธรรมดา
ในในอยู่ในนิมิตเนาะ
ค่ะ
มันอยู่ในนิมิตคันคันไปธุระมาแล้วมานั่งคล้ายๆมานั่งอยู่เตียง
อ่า
นั่งอยู่เตียงมันเลยมันงกไปเห็นอยู่คอนะว่าคอเป็นอิหยังซั่นแล้วงกมาซั่น
อืม
มันนั่นมีเลขสามตัวแปดสามแปดซั่น
แปดสามแปดแดงแดงบ่ปู่แดงหรือ
แดงอยู่แต่ว่าอันนี้บ่นั่นบ่มั่นใจดอกเพราะว่า
แดง อ่า
มันบ่มีผู้เขียนให้
โอ้แต่ค่ะถ้าเห็นซื่อๆนี่บ่คักใจ
เพียงแต่นิมิตซื่อๆ เห็นซื่อๆบ่เข้าใจ
บ่คักใจเท่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งหั่นเนาะ
เออบ่เข้าใจคือสี่หนึ่งหนึ่งสี่
อืม
แล้วก็อันนั้นกับแดงมันจึงครึ่งอันสี่สอง
อ่า แดงจึ่งคืนนี่ อืม
สี่สองอันนั้นยังเสียสีขาพัน
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้ลบไปเบิดแล้วคือถึง
อืม
โอ้แต่ว่าขั้นมาช่วงนั้นคือสิคักนะเป็นเรื่องอัศจรรย์มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะ
อืม อืม เรื่องเหนือธรรมชาติเนาะปู่เนาะ
เออเป็นเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ
อืม
เพราะมีเลขออกปุ๊บก็หายปั๊บไปแล้วนะสีชมพูแดงเต็มฐานเพิ่นพุ่นนะแดงไป
อืม อืม
แดงคือคนนั้นมาหาสีนี่นะ
ค่ะ
ส่วนนั้นบ่มีผู้มาหาเนาะ
ค่ะบัดนี้พี่น้องทางอ่าปากินเสี่ยวหมอลำซิ่งมามื้อใดก็
ช่วงนั้น อ่า วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
อ่าหมอลำซิ่งมีแปดมีนา
มีนา ค่ะ เอาผู้ใดอยากมาตุ่มมาโฮมมาร่วมบุญถวายพระชินราช
อ่า อ่าถวายพระร่วมกัน
อ่าพระพุทธชินราชเนาะ
อ่า พุทธชินราชถวายพระร่วมกัน
หน้าตักจักนิ้วบัดนี้ปู่
บ่บอกอ่า
โอ้เพิ่นท่านได้บอกมีแต่ว่าสิเอาพระมาถวาย
เพิ่นไลน์มาให้น้องสาวเบิ่งอยู่
ค่ะ
อ่าว่าให้ว่าให้น้องสาวปิ้นมาอันโซ่แนวว่าซั่นก็เลยว่าสิถามมึงอ้ยู่ดอกว่าหน้าตาจักแนว
โอ ค่ะค่ะ มาร่วมถวายพระพุทธพุทธชินราชนะคะ
ชินราช
พี่น้องเนาะ
ไว้ศาลาโบสถ์ประดิษฐานไว้ที่
ไว้ศาลาโบสถ์เนาะปู่เนาะ
ศาลาโบสถ์อ่า
ค่ะ
อ่าวันที่ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปดมีนา
เออมาฟังหมอลำซิ่งนำกันในมื้อแลงซั่น
หมอลำหมอลำสียาวจากจากทุ่มจากยามปู่
อ่าหมอลำกันแล้วแต่แฟนเพลงแหล้ว
แล้วแต่แฟนเพลง
<laughs> เออเบิดขึ้นกับเบิดขึ้น <laughs> จัดไปเลย
<laughs> จัดไป นะจัดไปเลยมันว่าปู่ ค่ะ โอ้นะคะพี่น้องแล้ววันนี้
เรื่องนี้ไปแล้วนะ
อ่าเจ็ดสามได้ที่มามาอย่างไรปู่
เจ็ดสามนั่นจากทุ่งฝน
โอ้เจ็ดสามมาจากทุ่งฝนเม็ดเดียวหางเดียวแข็งแข็ง
พ่อใหญ่ เออพ่อใหญ่อันที่ว่าพ่อเราตายนะอยู่บ้านหนองแคนนั่นน่ะ
ค่ะ
ทุ่งใหญ่น่ะ
อ๋อ
พ่อใหญ่น่ะเนาะลืมชื่อแล้วเนาะ
ค่ะ แต่ว่าอันตัว
เรา เออเรากฐินมาอยู่
ตัวแปดสามแปดเนี่ยคือเห็นอยู่ข้อคน
เอออยู่ข้อคน
ค่ะ
เอออยู่ข้อคนแต่หากบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบ่บ่ได้เขียนใส่มือให้
อื
<laughs> เพียงแต่นิมิตผ่านๆซื่อๆ
มบ่คือ ค่ะบ่คือหนึ่งสี่นี่คือว่าปู่ผาขาวนี่มาเขียน
เออนั่นผู้ว่าขาวเขียนนี่เขียนปึ้งเขียนใส่มือจัดๆเลย
เขียนใส่มือให้จ้าๆเลย อืม
ถามยายเซียนนะขึ้นมาเว้าเล่นแล้วสึกนะสองหมื่น
ค่ะโอ้
ยายเซียน
ค่ะ
แน่นอนนะ
บัดนี้ทางด้านเจ้าภาพ อ่า
เออ
รูปภาพเนาะ เจ้าภาพหยังก็
แต่ภาพรูปภาพอันอันนั้นสิบสามกัน
สิบสามกันนี่ขาดจักกันก็ปู่
อ่าขาดอยู่สิบเอ็ดกัน
ขาดสิบเอ็ดกันก็เพิ่งได้สิบ
ได้สองกันละ
ได้สองกันกันละสามพันบาทเนาะ
กันละสามพันบาท
ที่ติดอ้อมโบสถ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะผู้ใดโชคหมาน
สามพันบาทเออ เริ่มไปแต่ขาดไปแต่ท่านท่านนักท่านนักกันวันนภเวศนะเริ่มไปท
อืม ค่ะเริ่มี่ไปเริ่มบ่
มันขาดเออ
ค่ะ ขาดอยู่สิบ
จุลพลมหาพล
ขาดอยู่สิบเอ็ดกัน
อืม
สิบเอ็ดกันในบ่อนบอกเลขบ่ปู่
ฮะ
สิบเอ็ดกัน เนาะ อ่าอีหยังมันก็เป็นไปได้เด้อเนาะปู่เนาะ
แม่น
อ่า พี่น้องลองพิจารณาแปดสามแปดแล้วก็เจ็ดสามค่ะพี่น้องคะแล้วก็
อืม อืม
หนึ่งสี่สี่หนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่าทางฝั่งลาวก็โอ้ มาแห้งคักเด้ตัวนี้ปู่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่พวก
แม่นแม่นปู่แม่น
ลองดูวาสนาถึงได้เนาะ
ค่ะ บุญสัมพันธ์สิได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมันก็สิได้เฮ็ดแหล้วเนาะปู่
อืมแต่แต่อย่าลืมแปดสามแปด
ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมแปดสามแปดปู่ว่ามันมั่นใจเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้สามตัวตรงๆเนาะค่ะขี่กระบองแรกสร้างก็ลองเบิ่งสามประตูอัดเข้าไป
อืม
นะคะมีหยังกะขายไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะบ่มีเงินก็คักกะลักเขาทั้งเราไปขายก่อนเนาะ
อืม ขายบ้านขายซ่องซื้อ แบบอาจารย์เบียร์เหรอ
เลขเออเลขตัวนี้ขายบ้านขายซองซื้อบ่มีบ้านมีซองอยู่ก็มาอยู่วัดพี่น้องค่ะขอเขา
มันจะมันจะได้ชิบหายไปเบิดสิมาอยู่วัดให้มันแล้วนะ
นั่นแต่ละปูเนาะ
อืมให้มันให้มันมันได้มาอยู่วัดไปซะ
เออ เออบัดนี้บ่มีนั่นก็ทำมาหากินไปตัวเนาะปู่
กันชิบหายมา เบิดบ้านกันมาหากินไปซะ มันบุญบ้านถึงเนาะ
เออเว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
อืม
อันเพราะว่าแนวทางเนาะปู่เนาะ
เออบุญถึงก็จะได้
ค่ะ บุญถึงค่อยได้นะคะ พี่น้องค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นบุญเก่าบุญหลังเนาะปู่เนาะ
เออบุญถึงก็ได้ แม่นบุญเก้าบุญหลัง
เคยท่านเคยสร้างเคยเฮ็ดเคยสาเคยสมไว้มันหังสิพอกสิพูนขึ้นมาดอกเนาะปู่
ได้ได้แม่นบุญ
อืมเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องค่ะ
บุญมาก
มักจัดขัดผ่านค่ะแปดสามแปดเจ็ดสามฝากหนึ่งสี่สี่หนึ่งไว้นำเนาะค่ะ
อืม มีบ้านขายบ้าน
มีบ้านขายบ้าน
มีรถขายรถ
มีรถขายรถ
จะได้ชิบหายมาอยู่นำกัน อยู่วัดซะ
เออมาอยู่วัดแต่ละพูดอ่ะ
เออบ่ถือกับมันอยู่วัดแต่มันแล้วซะ
อ่า อันนี้มันเป็น
หายไปเลย
แนวทางเนาะคะพี่น้องเนาะของบ่แน่บ่นอนของบ่มีหักเนาะปู่เนาะ
อืม
ค่ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยบุญสัมพันธ์มีก็สิถือไปนำกันเนาะพี่น้อง
อืม
ท่านต้นเนาะปู่เนาะ
อืมแม่น
อืมค่ะแต่ว่าศาลาโบสถ์ปู่ก็กว้างอยู่เด้พี่น้องเด้อต้อนรับเอฟ
มานอนเป็นหมู่กันแล้วว่าซั่นวันที่ยี่สิบแปด
เออมันว่า มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านเลขตัวนี้นวลมันไป
อืม
บ่มีก็มาขายบ้านแล้วเลขบ่ถือก็มานอนวัดนะพี่น้องเด้อ
อืม มานอนวัดกินกับวัดนอนศาลาตัวนี้
เออมานอนศาลากินข้าววัดค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเจ้าภาพอ่า ที่ รูปภาพนะคะ ติดฝาผนังนะคะ โบสถ์นะคะ พี่น้องศาลาโบสถ์นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะยังขาดอยู่สิบเอ็ดกันค่ะพี่น้อง
สิบเอ็ดกันสิบเอ็ด
ก็บ่ได้บอกเลขเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้บอกเลขนะคะสิบเอ็ดกันนะคะขาดอยู่สิบเอ็ดกันก็มาลอง เฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดโชคหมานเนาะค่ะกันละ
กันละ กันละสิบสาม
สามพัน บาทนะ
กันละสามพันบาท
สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ปู่
สามพันห้าสามพันสามพันสามพันถ้วน
สามพัน ถ้วนนะคะพี่น้องเด้อ สามพัน ถ้วนเนาะค่ะกันละ สามพัน
อืม
ถ้วนเด้อพี่น้องค่ะ
สามพันถ้วน
นะคะเลี้ยงขาดอีกสิบเอ็ดกันค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้ใดอยากมีบุญหลายจองเศร้าใช่
เออศาลาโบสถ์เนาะค่ะผู้ใดอยากมีบุญหลายปู่ว่าจองล่วงหน้าไว้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อจองไว้ก่อนได้เนาะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญแล้วจอง
มีรุ่นผ่อนใจบ่ปู่
ฮะ
มีรุ่นผ่อนใจบ่จองพันหนึ่งยังสิได้บ่แล้วก็
ก็ได้คือกันโอเคโอเค
ได้คือกันเนาะค่ะเอาพี่น้องค่ะมีเงินหน่อยก็จองก่อนเนาะค่ะ
อืม
ทั้งหมดขาดอยู่สิบเอ็ดกันนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
ก็สิแล้ว
ศาลาโบสถ์ค่ะพี่น้อง
แล้วซ่าขั้นตันขั้นตันก่อนส่งดีแล้วซ่าเรื่องแล้ว
เพิ่นสู้ เอาพี่น้องครับปู่ว่าขั้นนั้นผ่อนส่งมาสินานแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอาใจเต็มไปเลยใจสุด
เอา ใจเต็มไปใจสดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เต็มสามพัน
อ่ากันละสามพันนะคะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับอ่าผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างศาลาโบสถ์ไปด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเฮ็ดเฮ็ดบุญเทื่อเดียวได้สองเด้งค่ะพี่น้องได้เฮ็ดเทิงศาลาได้เฮ็ดเทิงโบสถ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
บ่เห็นบ่ยายเซียน
อืม
ยายเซียนเราเฮ็ดกัน
กันแรกบ่ปู่
กันแรกก็ก็ เราก็ได้สามแปดอันที่ว่ากฐินลงท้ายสามแปดนั่นนะเราได้
โอ้ค่ะ
ไปตรงกับมันเลขป้ายรถเราพอดี
โอ้ยายเซียนเพิ่นถวายไปกันแรกพุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะกันแรกเนาะค่ะ
ตรง เออเราได้เลย
เพิ่นก็ได้โชคได้หมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเลขแปดสามแปดเนาะค่ะเจ็ดสาม
อืม อืม
หนึ่งสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเน้นๆเนาะค่ะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม